Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes, even when we're old,
พามา ดูน้ำคลองแสนแสบไหล เชี่ยวมาก ไหลเร็วมาก
remember that I told you I found my way back home.
ดูจาก น้ำนะครับ ไหลมาจากทางทิศตะวันออก ไหลเชี่ยวมาก
I could never let you go. Couldn't run away if I tried. 'Cause even when I'm all alone,
อันนี้อยู่ใต้ สะพา
you got a hold of my mind.
น
And I'll always let you know that I'm always gonna hold on.
ข้ามซอย มาดูน้ำในคลองแสนแสบนะครับ ที่ไหลมาจากทิศตะวันออกนะครับ ไหล เชี่ยวมาก
And I told you right from the start, you just say the word and I go. No, it doesn't matter how far, 'cause your love is all that I know.
ถือว่าน้ำแรงมาก
Baby, you just stay where you are, and you know I won't be too long. Hold on, hold on. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side.
ดู จากภาพ ระยะไกลนะครับเห็นว่า
You will never be alone.
น้ำไหลเชี่ยวมาก ดูตรง ขีดวัดก็ได้นะ
Even when we go through changes, even when we're old,
ครับ ขีดวัดตรงนี้ อยู่ที่อันนี้น่า จะเป็นระดับวัดความ
remember that I told you I'll find my way back home.
ลึก นะครับ ซึ่งถ้าดูตรงนี้เห็นว่าน้ำขึ้นเยอะมาก น้ำ น้ำเยอะมากนะครับ ดูจากระดับการวัดนะครับ ดูจากภาพไกลๆเห็นภาพที่มันไหลเชี่ยวมาจากทิศตะวันออกนะครับ เพื่อที่จะมาสู่สถานีสูบน้ำเพื่อที่จะระบายออกไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาปกติแล้วช่วงที่น้ำไม่ค่อยเยอะน้ำก็จะไหลเอื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่นี้ช่วงช่วงนี้ฝนตกน้ำเยอะ มีการระบายน้ำลงคลองแสนแสบ ก็เห็นว่าน้ำไหลเชี่ยวค่อนข้างแรง ไหลเชี่ยวมาก
No, I won't never lose. As long as you're there.
เดี๋ยวพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ เดินไปทางทิศตะวันออก เห็นว่าในคลองตอนนี้ก็จะมีสีสันสวยงามนะครับ ที่ทางกทมเขาเอาต้นเฟื่องฟ้านะครับ มาปลูกเพื่อให้ริมคลองนะครับ มีความเขียว
Even when we go through changes, even when we're old,
ตอนนี้ดอกเฟื่องฟ้ากำลัง ออกดอก นะครับ สีชม พูสีแด
remember that I told you I found my way back home.
ง สีขาวสลับกันไปนะครับ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีดอกเฟื่องฟ้าหรือต้นไม้ตามมานะครับ